สวัสดีครับ วันนี้ช่วงว่างช่วงโควิดครับ ผมจะพาทุกท่าน ทำอาหารนะครับ เมนู แกงยอดเต่าลังครับ ใส่ใส่เนื้อครับผม เราดูครับ เราต้องอันดับแรกเราต้องไปหา ต้นเต่าลังกันครับผม ซึ่งขึ้นแถว หลังบ้านนะครับ เยอะแยะไปหมดครับผมไปดูครับ เออ ก็เขานั่งอยู่นี่ ครับพอเราได้ต้นมันมานะครับ ทีนี้เราก็มาปอกให้มัน เอาที่มันอ่อนๆนะครับ
ออกยากครับ
เหลือแค่นี้ครับยอดหนึ่ง
ยอดหนึ่งครับ ฟันกันครึ่งวัน
ได้สักถ้วยหนึ่ง
ฟันกันครึ่งหนึ่งวันนะครับนี่ครับผู้เชี่ยวชาญเนี่ย
นี่ครับนี่นี่เนื้ออยู่นี่นี่
ทีนี้เราเตรียมเนื้อไว้แล้วครับ
เปิดตรงพลาสติกเลย เราลวนมาแล้ว
ครับ ก็ผ่าให้มันเอาที่อ่อนๆนะครับ รสชาติมันก็จะเหมือนมะพร้าวนะครับ ยอดมะพร้าวครับ ที่เรียกยอดเต่าลังครับ
เอายอดหวาน
ยากด้วย นะ
ยากด้วย
ก็เหมือนกับยอมะพร้าวแต่มันจะมีรสขมหน่อย
รสชาติมันจะ
ๆจะไม่หวานเหมือนยอมะพร้าว
ไม่หวาน
ยอมะพร้าวมันจะหวานกว่า
ครับ
สวยงาม
ครับโอ้นี่สวยงามครับ
เนี่ย หมดได้เลยนะ
สวยงามสวยงาม
อ่า
แก นี่พอได้
ทำยังก็อยู่ต่างจังหวัด
แต่โอแต่ยาก ที่อะไรเด็ก
เยอะไป ชาวบ้านเนี่ย <coughs> มะพร้าว
ออกเลยเนี่ย
มะพร้าว เขาไม่ให้ได้กินนะ
หายากอ่ะ
หายาก ต้นหนึ่งมี
โค่นต้นหนึ่งก็
ต้นหนึ่งอ่ะ
สวนหนึ่ง สวนหนึ่งมีมะพร้าวอยู่ไม่กี่ต้น
แต่ใครเขาจะให้โค่นเอายอดไอ้เหี้ยเก็บเอาลูกดีกว่า
ใช่โค่นเอายอดมันเกินไปนะ ลูก
มันจะมันติดและโค่นทิ้งอ่ะอย่างนั้นอ่ะถึงจะได้แกง
จริงๆอันนี้ผมกินมาตั้งแต่เด็กเลยเนี่ย
แต่เธอบอกอร่อยนะเนี่ยเราก็ลองกินดูนะเลย
กินมาตั้งแต่เด็กเลยเนี่ย กินดิบได้ไหมครับ
ได้ครับอร่อยอร่อยอร่อยมาก
<laughs> เหมือนจะเหมือนจะจริงใจมากครับถ้ากิน
อาระเบิดนะ
ครับ พอ เราปอกเปลือกออกมาแล้วครับทีนี้เราก็มาปอกเปลือกอีกทีเพื่อจะเอาที่มันอ่อนๆนะครับ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นๆครับ แช่น้ำน้ำเกลือนะครับผม
นะไม่ให้มันดำ
เพื่อไม่ให้มันดำครับ
ก็ยังดำอยู่
<laughs> ก็ไม่ทันนะครับก็ยังดำอยู่
ไปจ้างเขาเดือนละสามหมื่น เอามาให้พ่อนักสองหมื่น
ครับ ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
เคี่ยวกะทิให้แตกมัน
นี่ครับพอได้ได้เนื้อหั่นเสร็จแล้วครับพอเนื้อล้างเสร็จแล้วก็มารวนครับ
เยอะหมดเลยเนื้อเยอะเลยวันนี้ เดี๋ยวดูอีกโลนึงอ่ะ
ในหม้อเนี่ย
ปลาหยอดปลาใส่
เยอะไหม
เลย อ๋อ แล้ว
ตอนนี้เคี่ยวกะทิอยู่นะครับ
ไม้ของมือ
ครับพอเคี่ยวกะทิได้ที่นะครับแล้วก็พริกแกงใส่ลงไปครับผัดครับ เคี่ยวพริกแกงอีกทีหนึ่งครับ
แล้วเดี๋ยวเราก็เทหัวกะทิผัดรวมกัน
นี่ไม่ได้แตกมันหรอก มันมาแตกตรงนี้ มันร้อนเกิน ผ่าน
เกิน
แรง ต่อแล้วกี้นู่นน่ะถึงเหนียว ต่อแล้ว
รวนให้แค่พอสุกนะครับแล้วก็พอ
เนี่ย มันดีแรงดี
ลูกมือเพียบ
อันนี้กุ๊กนะครับนักก้อนะครับ
แดกมะพร้าวแล้วหลับ
กุ๊กประจำทีม
เอ็ม เจ
นี่มันแดกมะพร้าวแล้วมันต้องฟิตเลยแดกแล้วหลับเลย
ครับพอเคี่ยวน้ำพริกได้ที่แล้วแล้วก็ใส่เนื้อแล้วก็ ใส่ยอดเต่าลังลงไปครับผม
แล้วก็เทให้หมา
รอให้เดือด
ชิมรสชาติให้อร่อย
สุก แล้วก็กินได้ครับ
แล้วก็เทให้หมา
ไอ้ขาวนอนรออยู่เนี่ย
อ่าบอกนะเดี๋ยวเทให้หมา
เอารอจนหลับแล้ว
นั่นนั่นนั่นน่ะ
เหลือขั้นตอนสุดท้ายครับกินครับทีนี้
ผักมันต้องให้เยอะๆครบๆหน่อย
อ่ะซึ่งมา
เชื่อเนาะ
มันไม่ครบมันก็ไม่อร่อยนะรสชาติ
ยืนนั่นน่ะข้างฝา
เออ
นะ
นั่นน่ะ
ข้างกูเนี่ยข้างทางไหนทำนี้มึงถัดซ้าย
แต่มันได้มันเราใส่ผักแล้วมันจะมันออก
ได้ป่ะ ได้ป่ะได้ป่ะ
รสชาติของผักน้ำผัก น้ำไอ้ที่
เชฟ
ข้าวเปล่า
กิน เชฟกินดูอ้าวครับ
ไหลสดอยู่ กินยังไรเลยนะ ทำเองกินเอง
ทำเองกินเองครับนักเลงพอครับโอ้โหครับเป็นไงครับรสชาติ
กลัวซะที่ไหน
อร่อยมากครับ
ไม่อร่อยก็ ว่าใครไม่ได้
หัวที่ไหน
เดี๋ยวต้องตักไปแอบกินตรงนู้นแล้วมั้งเนี่ย แอบตะกบ แต่มันไปตัดตัดหญ้าอะไรวะตัดหญ้าต้นไม้ กลับมาก็นั่งแอบอยู่ตรงอย่างนี้
อร่อยป่ะ จะกินกับเขาอ่ะพี่กี้
หมูจะทาน
ตอนนี้กำลัง
ไม่อิ่มแล้ว
กำลังโซเชียลอยู่
ครับ ตอนนี้เรา <coughs> จะชิมนะครับ
ชิมชิมโอ้โหโอ้โห
เป็นไง
ยังไม่กลับมาสิค่ะ อ้าวมันเป็นไรวะ ถ่ายข้างหน้าอย่างเดียววะ
ไม่ ไม่ส่งไปให้หมาดูอ่ะ
<laughs> ส่งไปแล้ว
อืม
รสชาติมันจะคล้ายเนื้อมะพร้าวเลยนะครับ
ยอดยอดเป็นไง
หาแก๊งนี้เป็นไงบ้าง
ไปไง
ยกนิ้วเลยอ่ะ
นิ้วคืออะไร อร่อยไหม
อะไร
ลงเยอะเนี่ย